สตีฟโรเจอร์บอก
This feels almost blasphemous.
ขอสองไม้โชว์ดีสักหนึ่งที
The most electrifying move in all of entertainment.
มหาชนส่งเสียง เชียร์โหยโหยโหยฮิ วโอ้ โหเต็มเต็ม
People's elbow.
ท้องจังหวะนี้
I love it.
โอ้ไอรอนแมนบอกไม่ไหวเว้ย
He wants even more out of his opponent.
ถึงขั้นคาน เลย โรเจอร์บอกรีบรีบลุกรีบรีบลุกวิ่งเข้าไป ต่อยหน้าโอ้โห
Superman punch!
เกาะแทบแตกจับสวนวืบเด้ง spear เรียบ
Oh, look out! And the spear!
ร้อย
Here he goes for the win.
จับกดกรรมการนับ 1 2 เฮ้ยยังไม่ 3 ยังยังกัปตันอเมริกา
And a kick out at two. He what a gift.
บอกไม่ไหวแล้วนะ
I thought he was unconscious. How draining was that?
มานี่ โดนสักทีต่อย
Can it be done again?
สวน แล้วยังไงไอรอนแมนบอก
Can that maneuver be summoned at least one more time?
เอาคืนแล้วกระทืบ ไอรอนแมนบอกรอรอมานานแล้วนี่จังหวะนี้ ทุ่มลงไป
And there was some force on that move.
ยังไง นี่ขย่ำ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 เข้าไปเป็นไงล่ะโอ้นี่กระทืบท้อง
Oh, a nasty stomp to finish it off.
เข้าไปอีกดื้อนักใช่ไหมดื้อนักใช่ไหม เป็นยังไงเจ็บตัวซะมั่งมานี่ลุกขึ้นมาเนี่ยเข่าแทงหน้าเข้าไปอีกจังหวะนี้ยังไงต่อไอรอนแมน
And the knee. And his eyes are piercing through the opposition.
เตรียมจะปีนเชือกไหม ไม่เตรียมปล่อยท่าไม้ตายเฮีย
Ooh,
อุ้ยโดน สวนจะ spear เขาแต่โดนเข่าสวนไปจังหวะนี้โดนต่อยหน้าเอาแล้วไอรอนแมนของเราเริ่มโดนสวนคืนอีกแล้ว
retaliated with a knee to the face. Punishment has been absorbed.